ซึ่งท่านเป็นอาจารย์นะครับในมหาลัยมุฮัมมัดซาอุดอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วก็ เป็นอดีตคณบดีมหาลัยแห่งนี้นะครับในคุลิยะฮ์อุซูลุดดีน วันนี้นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่เชคได้มาคุตบะห์นะซึ่งผมก็จะทำการสรุป เนื้อหาที่ท่านเชคนะครับได้ พูดคุตบะห์ไปทั้งสองคุตบะห์นะครับในคุตบะห์แรกเนี่ยนะครับ ท่านได้พูดว่านะกล่าวถึง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ส่งท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาพร้อมกับศาสนาที่สมบูรณ์แล้ว นะสั่งใช้ในเรื่องของเตาฮีดก็คือให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ให้ทำในเรื่องที่เป็นวาญิบเรื่องที่เป็นมุสตะฮับบะฮ์มุสตะฮับบะฮ์คือศาสนาส่งเสริม แล้วก็เตือนให้ออกห่างจากสิ่งที่เป็นชิริก เป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺตะอาลานะครับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงห้ามแล้วก็สิ่งที่เป็นมักรูฮาตก็คือสิ่งที่น่ารังเกียจ ตรงนี้เนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับศาสนาที่สมบูรณ์มาแล้วใช่ไหมครับเหมือนกับดำรัสอัลลอฮฺตะอาลาที่ตรัสว่าอัลยะมะอักมัลตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอฎีตุละกุมุลอิสลามดีนา วันนี้อัลลอฮฺตะอาลาได้ทำให้ศาสนาอิสลามนั้นสมบูรณ์แล้ว แล้วก็ มุฮัมมัดก็เป็นอะไรครับเป็นมนุษย์คนหนึ่งซึ่งจะต้องเสียชีวิต เมื่อถึงช่วงที่ท่านวะฟาตเสียชีวิตเนี่ยก็แน่นอนซอฮาบะห์นะครับ เป็นเรื่องที่ลำบากมากๆเพราะว่า บางคนเนี่ยรับไม่ได้นะครับและหลายคนเวลาได้รับทราบข่าวการวะฟาตของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะขยับไม่ได้ครับ จนกระทั่งว่าท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุนี่แหละ เป็นคนที่ดึงสติบรรดาซอฮาบะห์นะบอกว่าใครที่อิบาดะห์ต่อมุฮัมมัดนี่มุฮัมมัด ตายแล้ว ส่วนใครที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เนี่ยฟะอินนะฮูฮัยยุนลายะมูตอัลลอฮ์ตะอาลาทรงมีชีวิตอยู่ไม่เสียชีวิต นะแล้วก็อ่านในอัลกุรอานวะมามุฮัมมัดุนอิลลารอซูลุนกอดคะลัตมินกับลิฮิรรุซุล มุฮัมมัดไม่ใช่ใครเลยนอกจากเป็นรอซูลท่านหนึ่งที่ วะฟาตเหมือนกันเสียชีวิตเหมือนกันนะครับ กระทั่งว่าพอถึงยุคซอฮาบะห์ ก็ได้รับความรู้ หรือศาสนาที่สมบูรณ์มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ส่งต่อให้กับตาบีอีนตาบีอีนตาบีอีนรุ่นแล้วรุ่นเล่านะครับให้อุลามะ แต่ละยุคแต่ละสมัยจนกระทั่งมาถึงยุคของเรา นะครับมาถึงยุคของเรา แล้วก็ ท่านเชคได้พูดถึง นะอุลามะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยนะครับ จะต้องถูกกล่าวถึงด้วยกับสิ่งที่ดีๆนะอิหม่ามอัตตอฮาวีกล่าวไว้ในหนังสือของท่านอะกีดะฮ์ตอฮาวียะห์ได้พูดถึงนะครับบอกว่าอุลามะนั้นจะไม่ถูกกล่าวถึงนอกจากสิ่งที่ดีๆ ใครพูดถึงอุลามะในทางที่ไม่ดีเนี่ยนะอันนั้นไม่ได้อยู่บนหนทางที่ถูกต้องหรือเที่ยงตรงแล้ว นะครับ แล้วก็พูดถึงการจากไปของบรรดาอุลามะ ใช่ไหมครับ ตั้งแต่ในยุคต้นนี่ก็บรรดาอิหม่ามทั้งสี่อิหม่ามอบูฮานีฟะห์อิหม่ามมาลิกอิหม่ามชาฟิอีอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัล รอฮิมะฮุมุลลอฮุตะอาลา นะครับบรรดามุฮัดดิซีน ไล่เรื่อยมานะครับชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ ลูกศิษย์ของท่านอิบนุลกอยยิม จนกระทั่งมาถึงอุลามะในยุคเราเชคอุซัยมีนเชคบินบาซ นะครับก็ได้ นะวะฟาตไปแล้วเสียชีวิตไปแล้วซึ่งการเสียชีวิตของบรรดาอุลามะนี่นับเป็นมุซีบะห์ เป็นบททดสอบอันยิ่งใหญ่ สำหรับอุมมะห์อิสลามประชาชาติอิสลาม นะครับ แต่ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาก็ยังทรงให้มีอุลามะที่รับศาสนาสมบูรณ์ รับ อะกีดะห์ หรือศาสนาที่ บรรดาซอฮาบะห์และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือชาวซะลัฟเขา เขายึดมั่น ที่ส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่นเนี่ยก็ยังมีอุลามะที่รับสืบทอดตรงนี้มาอยู่ในปัจจุบัน นะเชคฟาวซานที่ยังมีชีวิตอยู่เชค เอ่อ เอ่อซอเลห์อาลีเชคนะครับและก็เชคอีกหลายๆท่านนะครับเชคอีกหลายๆท่าน ในคุตบะห์แรกนะครับช่วงท้ายเนี่ยเชคได้พูดถึงอุลามะท่านหนึ่งที่เพิ่งเสียชีวิตไปก็คือเชครอบีอะห์บินฮาดีอัลมัดคอลี นะซึ่งเป็นอุลามะระดับโลกระดับโลกนะครับ ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ยืนหยัดอยู่บนซุนนะห์กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ นะก็เพิ่งวะฟาตไป นะเอ่อประมาณสองอาทิตย์ได้ครับหน้าฟีดใครที่อยู่ในวงการเนี่ยคือจะเห็นมีแต่พูดถึงเชครอบีอะห์บินฮาดีอัลมัดคอลี ต่อมานะครับในคุตบะห์ที่สอง ท่านเชคได้พูดถึง อะกีดะห์อัสซะลาฟีอัลอะกีดะตุสซะลาฟียะห์ ความเชื่อ ที่ชาวซะลัฟ นะเขามีความเชื่อเช่นนั้น เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นที่จะต้องสอนส่งต่อความเชื่อเหล่านี้ นะครับต้องสอนให้กับลูกหลานแล้วก็ส่งต่อเรื่อยไป เพราะว่าความเชื่อแบบนี้เนี่ยจะส่งผล นะทั้งดีแล้วก็ไม่ดี นะไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวว่ากัน เชคพูดถึงว่าถ้าเกิดเรามีอะกีดะห์ที่ถูกต้องเนี่ยนะครับเหมือนกับชาวซะลัฟซอและห์ที่เขา ดำรงอยู่บนอะกีดะห์นี้เนี่ย ก็จะทำให้เรานั้นเนี่ยได้ รับความสุขทั้งในดุนยา แล้วก็ในกุโบร์แล้วก็ในอาคิเราะห์ ใช่ไหมในดุนยาคนมีอะกีดะห์ที่ถูกต้องใช่ไหมครับอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะประทานปัจจัยยังชีพ นะให้มีริสกีที่กว้างขวางนะเป็นต้น ในกุโบร์ มนุษย์ทุกคนจะถูกถามถึงสามเรื่อง ใครคือพระเจ้าของท่านใครคือนบีของท่านใครศาสนาของท่านคือศาสนาอะไร ถ้าคนที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาเนี่ยมีอะกีดะห์ที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ เวลาถามใครคือพระเจ้าของท่านแล้วก็เขาเป็นคนที่อีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลามีเตาฮีด ทั้งในเรื่องอัสมาวะซิฟาตในเรื่องรุบูบียะห์อุลูฮียะห์เนี่ยเขาก็จะตอบได้ว่าร็อบบีอัลลอฮ์พระเจ้าของฉันคือใคร คืออัลเลาะห์ตะอาลา นะครับ แล้วก็ เวลาถูกถามถึงนบีแต่เขายึดมั่นในซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะตอบได้ว่านบีของฉันคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะศาสนาก็เช่นเดียวกัน นะถ้ายึดมั่นในอิสลามอย่างแท้จริงก็จะตอบได้ว่าอิสลามคือศาสนาของฉัน ไม่เหมือนกับพวกที่ ไม่อีหม่านก็คือพวกกาเฟร ไม่มีอะกีดะห์ที่ถูกต้อง เวลาถูกถามสามคำถามนี้ก็จะเออเออคือแบบ ละอัดรีฉันไม่รู้พระเจ้าของฉันคือใครไม่รู้ว่านบีของฉันคือใครศาสนาของฉันคือศาสนาอะไรตอบไม่ได้ นะ แล้วพอไปอาคิเราะห์คนที่มีอะกีดะห์ที่ถูกต้องก็จะ ได้รับความผาสุกในสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามารถที่จะข้ามสะพานซิรอตได้ เห็นไหมที่มี นะถ้าไม่ผ่านนี่ก็คือโดนอาญาบในไฟนรกนะครับ อันนั้นคนที่เป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ย ไม่มีอะกีดะห์ที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ ในดุนยาเขาได้รับความคับแคบ นะวะมันอารอฎอันซิกรีฟะอินนะละฮูมะอีชะตันฎังกา ใครที่ผินหลังให้กับอัลกุรอาน เขาจะมีชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยานี้อย่างคับแคบอย่างแร้นแค้น นะอันนี้สภาพกาเฟรในดุนยา แล้วก็ใน กุโบร์ก็ได้ทราบไปแล้วเมื่อกี้ในอาคิเราะห์ก็จะถูกทรมานใช่ไหมครับจะถูกทรมานอยู่ในนรกตลอดกาล นะและสุดท้ายนะครับท่านเชคก็ได้พูดถึง ให้พวกเรานั้นมีความ เอาใจใส่ นะสนใจในเรื่องของ วิชาการโดยเฉพาะในเรื่องของอะกีดะห์ นะที่ เป็นอะกีดะห์ที่ตามแนวทางของชาวซะลัฟอัศศอลิฮ์นะครับ เพราะว่าเราก็จะได้รับความผาสุกทั้งในดุนยาและก็อาคิเราะห์นะแล้วก็พยายามอ่านหนังสือของอุลามะ ที่เขาอยู่บนแนวทาง นะที่ถูกต้อง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเป็นหนังสือเป็นอะไรเนี่ยมีหลายช่องทางเหลือเกินสำหรับคนที่มีความสามารถโดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นนักเรียนศาสนาที่เข้าใจภาษาอาหรับนะครับอันนี้ก็เป็นคำแปลโดยสรุปนะครับจากคุตบะห์ของเชคในวันนี้นะครับยะซากัลลอฮุค็อยรันยะซาวะซัดดะกุตากะชัยคนะ วะอาคิรุดะวานาอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์